ในการแก้ไขในเรื่องนี้เองเนี่ยจะต้องแก้ไขยังไงบ้างคะท่านพระคุณเจ้าคะ
ถ้าต่อไปก็ต้องเป็นเขื่อน เป็นตีดินกั้นเขื่อน
ค่ะ
ค่ะ ก็ก็ต้องอทำดินขึ้นมาเพื่อสร้างเป็นเขื่อนกั้นไม่ให้ดินเนี่ยทรุดตัวลงไปมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ เห็นมีสะพานอายุก็หลายร้อยปีเหมือนกันของทางวัดทรุดลงไปด้วย ตรงนี้เสียหายมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ใช่
พอจะประเมินได้ไหมคะ
ประเมินไม่ได้เลยจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่า ราคาอันนี้มันประเมินราคาไม่ได้เพราะมันเป็นไม้เก่าเยอะมันก็อยู่ในประมาณหลักแสนอะไรเนี้ย
ค่ะ อ๋อ ลัก ลักษณะเป็นยังไงคะ สะพานเก่าเนี่ยค่ะ
ก็คือเป็นสะพานไม้ขึ้นท่าน้ำธรรมดาเนี่ยเนี่ย
ค่ะ แต่ว่าอายุหลายปีแล้ว
ค่ะ
ใช่มันเป็นอายุหลายร้อยปี
ค่ะ อ๋อ อายุหลายร้อยปีเลย
อืม นะคะอ่าละค่ะเดี๋ยวเราสอบถามท่านพระคุณเจ้าเพียงเท่านี้ก่อนนมัสการลาค่ะท่านพระคุณเจ้าคะ
จะ จะ เจริญพรจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดกลางของวัฒนารามนะคะพระใบฎีกาเอก
คือเพิ่ง อ่าเพิ่งคือปรับปรุงภูมิทัศน์ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ภาพที่เราเห็นเนี่ยสวนยงสวนหย่อมลงทุนไปได้ไม่นานนะคะ
อืม โอ้โห
ก็สักพักเนี่ยก็ทรุดเลยนะคะ ทางเจ้าอาวาสพระใบดีกาเอกลักษณ์เนี่ยบอกว่าเมื่อคืนสักประมาณสี่ทุ่มนะคะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงคล้ายกับแผ่นดินไหว
อือหือ
โหดังมากนะคะ แล้วก็มีเสียงคลืนลงไปในคลอง ทั้งพระทั้งเณรก็รีบพากันวิ่งออกไปดู ก็พบว่าศาลาท่าน้ำและบริเวณสวนหย่อมริมคลองเนี่ยแหละทรุดลงไปนะคะ มีการทรุดเป็นแนวยาวต่อมาด้วยนะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
นะคะ ท่านเจ้าอาวาสก็ยังบอกว่าก็ยังมีการทรุดลงไปต่อเนื่อง สาเหตุก็เนื่องจากอากาศที่ร้อนมากนั่นแหละทำให้ระดับน้ำในคลองส่งน้ำเจ้าเจ็ดแล้วก็บางยี่หนที่อยู่หน้าวัดลดลงมากทำให้ดินทรุดตัวลงไปดังกล่าวนะคะ แต่ว่าในเบื้องต้นก็มีทั้งเทศบาลตำบลเจ้าเจ็ดนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลในพื้นที่แล้ว แต่ว่าเรื่องของการซ่อมแซมหรือว่าปรับปรุงในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้มีการหารือกันยังไม่ได้สรุปออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะดำเนินการแก้ไขยังไงไปก่อน
ค่ะวัดจากระดับแม่น้ำจนถึงตัววัดในหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะคุณเจรวรรณเพราะค่อยๆแบบทรุดตัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วจังหวัด พระนครศรีอยุธยาเนี่ยหลายจุดแล้ว
หลายจุดจริงๆค่ะ
ใช่ไหมอย่างที่คุณลงพื้นที่ไปดูเนี่ยก็โอ้โหทั้งถนนสายเสนาใช่ไหมคะถนนชลประทานสายเสนาผักไห่แล้วก็ตามสะพานต่างๆเออบางบาน
ค่ะ ค่ะ อืม บางบานเองอำเภอบางบานนะคะที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆสิ่งที่ต้อง ชาวบ้านเรียกร้องกันส่วนใหญ่ก็คือเขื่อนที่จะมากั้นเป็นไม้ไม่ให้มันทรุดตัวลงไปเพิ่มอีกบ้านของชาวบ้านนี่ย้ายไม่รู้จะกี่รอบนะคุณจิรวรรณ
ค่ะ ค่ะ
จากสองเมตรสามเมตรย้ายเข้าไปอีกเรื่อยๆจนไม่รู้จะมีไม่มีที่อยู่ละ
เออ อันนี้คือโชคดีหน่อยที่มันเป็นศาลาบริเวณท่าน้ำ
ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นบ้านของประชาชนเนี่ยชาวบ้านทั้งหลังเลยนะคะก็โอ้โห
อืม
ไปจนครึ่งหลังแล้วก็มี
ไปครึ่งหลัง ย้ายไม่รู้จะกี่รอบดีบ้านย้ายบ้านกันไม่รู้กี่รอบก็ยังคงประสบกับปัญหานี้อยู่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็ยังอยู่ที่วัดเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นวัดที่เขาบอกว่าที่จังหวัดชัยภูมิเป็นสำนักสงฆ์ชื่อดังแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าออกมาเรียกได้ว่าลุกคือปิดล้อมวัดเลยนะคะเขาบอกกลัวจะเกิดการปะทะกันเป็นอย่างมากเพราะว่าก็บอกว่าต้องมีการเจรจากันเกี่ยวกับเรื่องนี้เห็นว่ามีการเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าไป
เออ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ล้อมรอบเอาได้อย่างที่คุณผู้ชมเออ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับข้อมูลมานะคะว่าภายในวัดเนี่ยมีการลักลอบตัดไม้มูลค่านับร้อยล้านนะคะก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูในพื้นที่
ค่ะ อืม
พอเข้าไปดูเนี่ยทั้งเป็นการสนธิกำลังกันทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจของชัยภูมินะคะแล้วก็ทางป่าไม้เองรวมทั้งเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานเข้าไปดูเนี่ยนะคะก็ไปพบ
ค่ะ
ของกลางจำนวนโอ้โห
โอ้โหหนึ่งพันท่อนโอ้โห
ร้อยล้านเลยนะคะไม้เนี่ยหนึ่งพันท่อนเป็นไม้มะค่าแล้วก็พออยู่ระหว่างการตีตราของกรมป่าไม้นะคะเพราะว่าไม้เนี่ยแน่นอนว่าถูกลักลอบตัด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่มีตีไม่มีการตีตรานะคะพอเจ้าหน้าที่เข้าไปได้สักพักก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งกว่าร้อยคนมา
อืม ค่ะ
ปิดล้อมวัด
อืม
คือพยายามจะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แหละสุดท้ายก็มีการเจราจากันแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะออกมาโดยที่ไม่ได้นำของกลางออกมาด้วยออกมามือเปล่าเลยคุณเมธินี
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าผลการตรวจค้นทุกจุดภายในวัดเนี่ยมีทั้งขี้เลื่อยทั้งเก่าแล้วก็ใหม่กองอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะหลายรถสิบล้อด้วยส่วนขี้เลื่อยจำนวนหนึ่งเนี่ยถูกบรรจุไว้ในถุงกระสอบปุ๋ยแล้วก็จากการตรวจสอบบัญชีไม้ของกลางที่พบเนี่ยก็ไม่ปรากฏว่ามีรอยตีตาอนุญาตให้ทำไม้จากกรมป่าไม้ด้วยนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นไม้ประเภทไม้มะค่าเนี่ยหวงห้ามจำนวนมากเนี่ยนะคะถูกตัดมาแปรรูปภายในวัดจำนวนมากนับได้ประมาณอย่างที่บอกนะคะประมาณ หนึ่งพัน ท่อนเลยทีเดียวนะคะอืม
ค่ะเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะคุณพรชัยเจรนัยค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อพรศักดิ์ครับ
อ่า
ค่ะ
ขออภัยค่ะท่านผู้ว่าพรศักดิ์วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องที่เจ้าหน้าที่เข้าไปปิดเอ่อเข้าไปยึดไม้ของกลางที่วัดดังในอำเภอเทพสถิตได้ได้เมื่อวานนี้ค่ะท่านผู้ว่าคะมีความคืบหน้าไหมคะ
อ๋อวันวันที่ผมออกมาตรวจพื้นที่นะฮะร่วมกับรักษาการท่านเจ้าวาดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะนี่ตอนนี้ก็กำลังเดินดูกันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็มีการ รวบรวมสะสมไม้ไว้ แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาก็เป็นร้อยท่อนนะฮะไม่ไม่น่าจะถึงไม่น่าจะ
ค่ะ
อ๋อ
ถึงพันท่อนหรอก
ไม่ถึงพันท่อนใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วการจัดการค่ะ
ทางวัดก็รวบรวมมาตั้งสี่ห้าปีแล้วไปเยอะแล้วก็มีร่องรอยการแปรรูป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีปีกไม้มีอะไร สิ่งที่พบก็คือไม้ที่ตัดเป็นเหลี่ยมใหญ่ๆ
ค่ะ
อืม
มีมีมีอยู่มากพอสมควรนะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เอง ค่ะ ค่ะ
จุดพิจารณาแล้วเนี่ยจาก ความต้องการที่วัดจะใช้เนี่ยถึงขนาดนี้ไม้มันเกินความต้องการแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี้ก็เรื่องนี้ก็มาจากการร้องเรียน นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการปฏิบัติการร่วมกันหลายฝ่าย
ค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้นำ นำเข้ามา ตรวจพิสูจน์ นะครับ
ค่ะ
ในขณะนี้ผมก็กำลังเดินอยู่กับทางรักษาการเจ้าอาวาส
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้จะต้อง
มีพี่น้องประชาชน
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ
นะครับก็มาร่วมร่วมกันดูแลดู
หลังจากนี้จะต้องมีการดำเนินคดียังไงบ้าง
ตรวจนะฮะก็พยายามจะดำเนินการออกไปในในหนทางที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ หลังจากนี้จะต้องมีการดำเนินคดีกับใครหรือว่าอะไรข้อหาอะไรกันบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
เอ่อเท่าที่ คณะเจ้าหน้าที่ทั้งป่าไม้ตำรวจเขาสรุปในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็มีคือมีการครอบครอง ไม้ท่อน
ค่ะ
มีการแปรรูปไม้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือก็กำลังจะดูกันอยู่ว่าในเรื่องเลื่อยยนต์นั้นมีใบอนุญาตครอบครองไหมอะไรไหม
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากล่าวหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยังอยู่ระหว่างการให้ทางวัดเนี่ย มาพิสูจน์นะครับว่าไม้มาอย่างไรเพราะทางวัดได้ ให้ถ้อยคำว่าเป็นไม้ที่ได้รับการบริจาคมาจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็เราก็เปิดโอกาสให้ให้เขาแสดงความบริสุทธิ์นะครับ
มูลค่ะ
ถ้ามีหลักฐานมาก็คงคงคงไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ
ค่ะ
มูลค่าของไม้เนี่ย อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าทั้งหมด หนึ่งร้อย ท่อนด้วยกันในมูลค่ามีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อันนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าที่ป่าไม้เขาประเมินนิดหนึ่งนะฮะขอเวลาหน่อยนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นไม้ที่ได้รับบริจาคมาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
ค่ะ แต่ว่าไม้เนี่ยตรวจสอบแล้วมัน เป็นการลักลอบตัด โดยผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ
คือคือ คือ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 มันเยอะดูแล้วมันเยอะเกินความจำเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ทางท่านเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าท่านสะสมมานาน
ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เข้าใจเย็นนิดนึงนะฮะก็
ค่ะ
ขอขอเวลาในการตรวจสอบแล้วก็เปิดโอกาสให้ทางทางวัดได้พิสูจน์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับครับ
ท่านผู้ว่าคะอีกนิดนึงคาดว่าน่าจะเป็นการตัดไม้มาจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งไหนหรือเปล่าคะในพื้นที่
ครับครับขอบคุณมากครับ อันนี้อันนี้ยังยังชี้ชัดไม่ได้ครับ
ค่ะ
แต่พื้นที่บริเวณโดยรอบโดยเฉพาะที่ตั้ง ที่ตั้งวัดนี่ก็อยู่ในเขตป่าสงวน
ค่ะ
ค่ะ
นะก็เป็น
ในพื้นที่วัดมีการตัดไม้ไหมคะ
เป็นเป็นเป็นเอ็ม โอ ยู ที่ทางวัดทำ ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติ
อืม
ค่ะ
กับกรมป่าไม้นะอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนนายังกลัด
ค่ะ
ซึ่งเตรียมการจะผนวกเข้ากับเขตอุทยานไทรงามนะครับ
ค่ะ มีการทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้แล้วกับทางกรมอุทยาน
ตอนนี้ก็มาหมดครับทางท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่ป่าไม้ นะครับ
ค่ะ
มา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 เข้ามามามาร่วมกันหมดเลยครับ
อืมแล้วในในพื้นที่วัดเองได้มีการตรวจพบการตัดไม้ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ค่ะ
ยังไม่มีฮะไม่มีครับก็กำลังจะดำเนินการตรวจสอบเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูบริเวณโดยรอบๆให้ละเอียดแต่เท่าที่สังเกตด้วยตาไม่มีนะฮะไม่มี
ยังไม่มี ค่ะ ค่ะฉะนั้นน่าจะมาจากนอกพื้นที่
ก็ป่าบริเวณรอบวัดก็ยังสมบูรณ์อยู่
ค่ะน่าจะมาจากนอกพื้นที่
น่าจะขนเข้ามาครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขนเข้ามาเก็บไว้มีความผิดใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ก็ถ้าพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่าไม้เนี่ยมาจากแหล่งที่ถูกต้อง นะก็ก็ก็คงจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากล่าวหากันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านผู้ว่าคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ว่านะคะราชการจังหวัดชัยภูมิคุณพรศักดิ์เจียรนัย
ท่านผู้ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ในพื้นที่ชัยภูมินะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยก็เป็นอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
อืม ค่ะ
ที่มีการไปบุกจับได้สองคนนะคะที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่า พบนะคะขบวนการตัดไม้พยุงในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามและวันนี้นะคะก็ไปพบไม้อีกกว่าร้อยท่อน
ค่ะ
ในวัดดังนะคะคือวัดเขาพังเหยชุมพลศรีมารามนะคะก็มีพระอาจารย์เกจิชื่อดังเมืองชัยภูมิ
อืม
เป็นเจ้าอาวาสอยู่ด้วยนะคะวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินายางกลักนะคะบนเทือกเขาพังเหยตำบลโปร่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะตอนนี้นะคะให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบซึ่งวันนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่านะคะกำลังออกตรวจพื้นที่ร่วมกับทางรักษาการเจ้าอาวาสนะคะเดี๋ยวให้ทางวัดเนี่ยพิสูจน์ให้ได้นะคะว่าไม้ที่พบเจอเนี่ยร้อยกว่าท่อนได้มาอย่างไรถูกกฎหมายหรือไม่
ค่ะ ค่ะ จริงๆ ค่ะ อย่างที่ท่านเจ้าอาวาสบอกทีแรก อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะคะ ว่าเจ้าอาวาสจริงๆจะเอามาสร้างเขาเรียกว่าศาลาขนาดสูงเท่ากับตึกสองชั้น
ค่ะ
แล้วก็ก่อสร้างหอระฆังสูงสามชั้นอีก เอ๊ะ แต่จำเป็นที่จะต้องใช้ไม้เยอะแยะมากมายอย่างนี้ จริงๆหรือเปล่า ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางท่านผู้ว่านี่ตรวจสอบกันต่อไปนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่า เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวข่าวสารกันต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตือนอันตรายดินสอพองในช่วงของสงกรานต์ด้วย แล้วก็การเตรียมการในหลายๆพื้นที่เรื่องของการลดอุบัติเหตุแต่ละจังหวัดจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ